โอ้งามพี่น้องงาม องค์พระธาตุล่าหนอง กลางแม่น้ำโขงเด้อท่านผู้ชม เอาสิเข้ามากราบไหว้สักการะบูชาองค์พระธาตุล่าหนองกันนะครับเมื่อนี้เฮามาเบิกเอาทรัพย์ เอาสมบัติเด้อท่านผู้ชมเฮามาเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติน้ำกันนะครับ โอ้งาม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 ท่านผู้ชม
เชิญเลยครับ